สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ คีย์บอร์ด gaming นะครับ รุ่นยอดฮิตเลย KB-739 นั่นเองนะครับ จาก SIGNO E-Sport นะครับผม รุ่นนี้เป็นคีย์บอร์ด Semi Mechanical นะครับ Semi Mechanical มีไฟสวยงาม เดี๋ยวผมจะเสียบไฟให้ดูเลย แบบรวดเร็วทันใจนะครับ ไม่ยืดเยื้อ ไม่อธิบายยุ่งยาก ดูรูปดูไฟเลย หัวมันเป็นสีทองนะครับ หัวทองนะ นี่ รอแป๊บนึง ดีเทคก่อน มาละ เฮ้ย สวยจริงๆ นะครับ ฟังเสียงได้ ยี่ห้อนี้ก็คุณภาพเขา โอเคนะครับ น้ำหนักก็พอดี ข้างล่างจะมี ตัวให้ยก ระดับคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวยกขึ้นมานิดนึงแล้วกันปึ๊บนี่ นี่คือเสียงของเขา สีสันก็สีรุ้งอะครับ สามารถเซต แต่ละแถวให้เป็นสีตามที่เราต้องการได้
Best music compilation.
เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการเซตกันนะครับ สำหรับฟังก์ชันของไอตัว KB-739 นี้นะครับผม มันจะมีทั้งหมด 6 ฟังก์ชัน เรียงตามนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6ผมจะไล่ให้ดูทีละอันนะ อันแรก ปึ๊บ นี่ จะเป็นการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ดู ฟังก์ชันที่2เป็นสีไล่แบบนี้ ไล่กระจายไป ต่อไป น่าจะเป็นสีที่ค้างอยู่เฉยๆนะแต่เปลี่ยนได้ไปเรื่อยๆ ใครต้องการสีไหนก็เลือกเอานะครับ ถัดไป ตัวนี้ก็สลับสี ปุ่มนี้นะครับ อันนี้ปิด และสุดท้าย ตัวนี้เป็น ฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดขายของรุ่นนี้เลย PU PU คืออะไร PU จะแบ่งเป็น 6 ช่อง 1 2 3 4 5 6 นะครับ สามารถสลับสีได้โดยการบันทึกสีเข้าไป วิธีบันทึกสีตามที่เราต้องการ กดฟังก์ชันและกด PU อีกครั้งหนึ่งให้ไฟกระพริบ เมื่อไฟกระพริบเสร็จแล้ว กดฟังก์ชันแล้วกดเลข1ช่องที่1ก็กดเปลี่ยนไปจะเอาสีไหนก็กดไป ช่องที่2ก็เปลี่ยนไป ช่องที่3มีทั้งหมด6ช่องแล้วครับ ก็ไล่ไปครบแล้ว บันทึก ฟังก์ชันแล้วกด PU นี่บันทึกแล้วนะครับ ไล่ไปอันอื่นดูสิ แล้วกลับไปอันเดิม นี่ที่เราบันทึกไว้นะเรียบร้อย โรงเรียน OK2home เราก็จะได้สีที่มันสลับไปสลับมา6ช่องตามที่เห็นนี่แหละครับมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตอบหรืออาจจะเป็นสาวๆน่ารักน่ารักนะครับ น้องๆคนไหนไม่เข้าใจก็ถามได้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ